หน้าที่ของชาวพุทธที่ถูกต้องก็คือ ต้องทำใจของตนไม่ให้เป็นทุกข์ให้จงได้ พูดง่ายๆก็คือว่าต้องเรียนรู้เรื่องของความทุกข์และการดับทุกข์จึงจะสมแก่การเป็นชาวพุทธที่แท้จริง
ต้องบวชไหมครับอย่างผมผู้ชายเนี่ย
ก็ไม่จำเป็นต้องบวช เพราะว่าแม้แต่ในสมัยพุทธกาลใช่ไหมคะถ้าเราจะดูตามจำนวนของ อริยสาวก หรือพระพุทธสาวกกับจำนวนชาวบ้านนี่ก็แน่นอนเทียบกันไม่ได้เลยคือแสดงว่าคนเหล่านั้นยังไม่ต้องบวชกันหรอก แต่ทั้งที่บรรดาผู้ที่เป็นชาวบ้านนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทอดทิ้งทรงประทานโอวาทแสดงธรรมเทศนาให้คนเหล่านั้นได้ทราบเพื่อจะได้รู้ว่าถ้าจะเป็นฆราวาสเป็นชาวบ้านอยู่บ้านจะอยู่ยังไงถึงจะอยู่เย็นเป็นสุข ไม่ใช่อยู่ร้อนนอนทุกข์แต่อยู่เย็นเป็นสุข อยู่เย็นเป็นสุขก็คือหมายความว่า อยู่อย่างชนิดที่รู้จักทำหน้าที่ให้ถูกต้องเพื่อที่ใจของตนจะไม่เป็นทุกข์ ฉะนั้นไม่ต้องบวชเลยแล้วก็คนทุกคนจะมาบวชกันหมดก็ไม่ได้อันนี้เป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันไม่มีใครมาบวชได้แต่คนที่เข้าไปบวชหรือไปอยู่วัดนั่นเพราะเหตุว่าจังหวะโอกาสให้ภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบโดยตรงอาจจะมีน้อยหรือไม่มีเลย แล้วก็เห็นว่าชีวิต ที่การอยู่วัดเนี่ยอาจจะเป็นชีวิตที่ให้โอกาสในการที่จะได้ปฏิบัติธรรมได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นเขาก็ทำ แต่ว่าคนทั่วไปนั้นก็มีภาระจะต้องรับผิดชอบ มีความเกี่ยวข้องผูกพันกันอยู่มากไม่จำเป็นจะต้องบวช แต่ควรเหลือเกินที่ทุกคนจะต้องระลึกไว้เสมอว่าทำอย่างไรล่ะถึงจะอยู่บ้านแล้วให้มันอยู่เย็นเป็นสุข จึงจะสมกับคำว่าโฮมสมกับคำว่าบ้านไม่ใช่เป็นแต่เพียงเฮาส์คือเป็นที่อยู่อาศัยเพียงแต่อาศัยหลบแดดหลบฝน มันไม่ใช่เพียงแค่นั้นเราต้องการที่ว่าพอเข้าบ้านแม้นี่แหละนะคือบ้านของฉันบ้านแห่งความรักบ้านแห่งความอบอุ่นบางคนก็อุตส่าห์มาตั้งให้เพราะว่าบ้านในฝัน <laughs> ก็คือฝันเพื่อความสุขนั่นเองความสุขที่แท้จริงทำอย่างไรนี่แหละคือหน้าที่ของชาวพุทธ